เมียว แมว
ไม่ห้องที่เราเก็บกระเป๋า ตรงใกล้ๆกับอีราวตากผ้า
โอ้โหใช่ไหมพี่
ของผู้ชาย
เดี๋ยวไปดูก่อน
มานี่ถ่ายให้ไหม ดูพยายามเหลือเกิน
แมว แมว ดี
ไม่ค่อยชอบเล่นแมวอ่ะชอบหมา
ไม่ชอบเล่นหมาชอบเล่นแมว หางมัน
ชอบหมาชอบหมาตัวใหญ่ๆ หมา